สวัสดีค่ะ ตรงปกเลยค่ะ วันนี้จะพามาเช็คล้อจักรยานนะคะ มอเตอร์ brushless วัดยังไงนะคะ มอเตอร์ดี มอเตอร์เสียวัดยังไง มอเตอร์ช็อตลงกาววัดยังไง เดี๋ยวจะให้ช่างทองวัดให้ดูแบบจะๆเลยค่ะ ฝากแชร์คลิปด้วยนะคะ
ตัวนี้วัดสายมอเตอร์ก่อนนะครับสามเส้นนะครับ วัดเหลืองมาเขียวนะครับ ขึ้นนะครับ เหลืองมาน้ำเงินขึ้นนะครับ เช็คลงกาวนะครับ แต่ตรงโครงตัวนี้มอเตอร์ไม่ช็อตนะครับ โอเค ต่อไปก็วัดเป็น ถ้าเราจะตั้งเป็นค่าโอห์มนะครับ ให้ตั้งลงไปที่คูณหนึ่งนะครับ คูณหนึ่งก็จะวัดเป็นค่าโอห์มนะครับ เช็คโอห์มก่อนนะครับ ตัวนี้ปรับให้เขาขึ้นมาสูงสุดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เลขห้านะครับ โอห์มได้สูงสุด โอห์มได้สูงสุด นี่นะครับ ได้เท่านี้นะ วัดเลยครับพวกคอยขดลวดมอเตอร์ brushless เขาหาค่าโอห์มยากนะครับ เพราะว่าขดลวดเขาเส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่แล้วรอบน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาค่าโอห์มครับ ก็จะวัดเป็นค่าโอห์มดิจิตอลนะครับ วัดที่สองร้อยโอห์มนะครับ ตัวนี้ก็ยังหาค่าโอห์มไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเช็คให้ดูนะ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์ ศูนย์จุดหก อ่า ลองวัดดู อ่า มาอยู่ที่หนึ่งนะครับ ถ้าเขาไม่ลงไป ศูนย์จุดหก ก็แสดงว่าเขามีค่าโอห์มอยู่นะครับ นี่นะครับ ศูนย์จุดเก้า หาหนึ่งนะครับ เช็คโอห์ม ก็แสดงว่าทั้งสามเส้นนี้มีค่าโอห์มอยู่นะครับ จาก ศูนย์จุดหก ไป ศูนย์จุดเก้า นะครับ โอเคครับ ก็ตัวนี้มอเตอร์ก็ใช้ได้นะครับ